สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิศวะจัดให้นะครับผม <coughs> วันนี้เป็นวันที่ เจ็ด เดือน เจ็ด นะครับ อย่าลืมไปช้อปปิ้งกันนะครับ ก็วันนี้เป็นเวลา สองทุ่มอ่าวันนี้มาเร็วหน่อยนะครับ เลยจะไม่มีข่าวอะไรเยอะแยะ แต่เราได้ base ของข่าวมาจากเอ่อ Finance Juice นะครับ <coughs> อ่าโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันก่อนเลยนะครับว่าวันนี้อ่าสัปดาห์นี้มีข่าวอะไรบ้างนะ สัปดาห์นี้มันข่าวไม่ได้ร้ายแรงอะไรมากมาย นอกจากเฟดเอ่อ testify หรือเกี่ยวกับอืม rate นะครับเขาเรียกอะไรเป็นดอกเบี้ยนะครับ เพราะว่าดอกดอกเบี้ยนี่ยังไงช่วงนี้มันก็คงดอกครับ มีแต่ยูโรที่ไปลดดอกอยู่คนเดียวนะฮะ <coughs> แล้วก็ติดตามตัวนี้เป็น unemployment claim นะครับ ผมก็คาดการณ์ว่ามันสูงขึ้นแน่นอนนะครับไม่ต้องคาดการณ์แหละ ผมว่ามันสูงขึ้นแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยสัปดาห์นี้เราเล็งเลยว่า ยู เอส ดี อ่อนค่าแน่ๆนะครับ <coughs> อ่อนค่าต่อนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ไม่ไม่ต้องอ่านแล้วล่ะยังไงตัวเลขก็ก็คงจะมาตามนี้ครับแต่คงไม่ทำให้ให้แข็งค่าขึ้นนะครับ ยังไง ยู เอส ดี ครั้งนี้อ่อน ต่อมาก็จะเป็นรายละเอียด <coughs> ในข่าวนะครับของวันอังคารจะเป็นประธานเฟดโพเวลนะครับ ให้การเป็นพยานต่อคณะกรรมการของวุฒิสภา ให้กรรมการคณะกรรมการบริหารทางการเงินนะครับว่า นโยบายการเงินหลังจากรายงานของ Non-Farm Payroll ออกมานะครับ ก็ซึ่งก็ก็มีแนวโน้มว่าอาจจะอาจจะอ่อนตัวเขาเรียกว่าอ่อนตัวคืออาจจะมีแนวโน้มที่จะปรับดอกเบี้ยให้แล้วนะครับ หลังจากที่ตัวเลขของ ซี พี ไอ นะ ถ้าเกิดพูดถึงน่าจะเป็นตัวเลขของพวก ซี พี ไอ อะไรเงี้ยแล้วก็ข้อมูลการยื่นขอรับสวัสดิการนะครับ ที่ของสหรัฐเนี่ย ถ้าเกิดออกมาไม่ดีเนี่ย การที่จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยก็จะมีสูงขึ้นนะครับ <coughs> ก็ซึ่งเป็นตัวเลขที่แน่ ๆ ว่าวันนี้ยังไงก็ไม่ดีอ่อนลงแน่ๆ ยู เอส ดี อ่อนต่อนะฮะ ทีนี้ <coughs> เรามาต่อกันที่กราฟเทคนิคกันนะครับมาทามาดูของเจ้าตัว DXY กันเลยนะครับ Time Frame Week นะครับ ก็ถ้าถ้าถ้าเรามองเป็น Price Pattern มันก็จะมองในรูปแบบของเอ่อสามเหลี่ยมนะครับ ด้านเท่า ascending triangle นะครับ แล้วก็ time frame week bearish ทั้งแท่งนะครับ ไม่ต้องห่วงว่ามันจะขึ้นมาอาจจะมีการย่อแค่ให้เห็นไส้ แต่คงจะทิ้ง imbalance เซตนี้ไว้ทั้งเซตนะครับ ถ้าให้เดาเนาะเราก็มาหวังผลย่อที่ตรง เอ บี ซี ดี ชุดนี้นะครับ เอ บี เท่ากับ ซี ดี ชุดนี้หวังผลย่อได้นะครับอ่าลดมา time frame day เช่นกัน นี่แหละครับก็อาจจะมาหาเจ้าตัว โอ บี ตัวนี้ถ้าเกิด time frame day เราใช้ไม่ได้นะครับ โอ บี order block ตัวนี้เพราะว่าแท่งนี้เขามาเล่นละ ตัวนี้เขามาเล่นเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้อง ไปต่อกันที่นี่เลย โซนล่างนี่เลย อาจจะเป็น ถ้าตรงนี้ในทางที่ผมรู้จักมาจะเป็น hidden candle นะครับตัวนี้ ซึ่งก็อาจจะใช้ไม่ได้แต่ทำไมถึงใช้ได้ ตรงนี้นะครับ เพราะตรงนี้มี liquidity trend line เกิดขึ้น นะครับมี liquidity เพราะงั้นเนี่ยโซนที่น่าเข้าเล่นเนี่ยก็จะมีประมาณนี้ ไม่ตัวนี้ก็ตัวเป็น order block ของ เขาเรียกอะไรอ่ะ ของ time frame day แล้วก็เป็น พี อาร์ ซี Bat Harmonic ต่างๆ นะครับ เอ บี ซี ดี เป็น alternate นะครับ เอ บี ซี ดี ชุดนี้ เพราะงั้นเนี่ย ภายในสัปดาห์นี้มีได้เห็นแถวๆเนี้ยแถวๆ imbalance ของ เอช วัน กับ โอ บี ตรงนี้ มีเห็นอาจจะมีการย่อได้นะครับ <coughs> ลดมา เอช โฟร์ นะครับ ทำไมผมถึงยังมองว่าจะมีการกลับตัวได้นะครับ เนื่องจากว่า ตัวนี้ครับมันเป็น minor swing ในทางที่ผมเรียนมาแล้วกันตั้งนานแล้วล่ะ minor swing จะเป็น swing ที่ผมให้ความสำคัญมากนะครับ ในการ หาจุดเข้า เพราะว่า เอ่อ minor swing เป็น swing ที่ยังไม่ได้เข้ามาเคลียร์ของ รายละเอียดของเขาเรียกอะไรนะ ของออเดอร์ต่างๆ ที่ยังไม่เข้ามาเคลียร์เพราะฉะนั้นเนี่ย สวิงที่มันเป็น minor swing เนี่ยครับส่วนใหญ่แล้วมันจะทิ้ง imbalance เยอะๆอย่างนี้ อ่า แล้วตัวนี้เป็น hidden candle ตัวนี้เพราะนั้นเนี่ย ก็มีโอกาสสูงถ้าเกิดมีการกลับตัวในส่วนของของโซนนี้ imbalance ของ เอช วัน นะครับ หรือจะเรียกว่า fair value gap ก็ได้ แต่ส่วนใหญ่ผมชอบเรียกว่า imbalance เพราะมันมันคุ้นหูตั้ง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 แต่แรกๆแล้วที่ผมเริ่มเริ่มเทรดนะครับ <coughs> อ่า ก็จะประมาณนี้เพราะงั้นเนี่ย อ่า trend line หรือจะเรียกว่า speed line ก็ได้ตอนนี้ยังกดอยู่นะครับ เพราะถ้าเกิดเพราะถ้างั้นเนี่ย ถ้าตัว speed line กดแล้ว มันมีการเบรกออกมาเนี่ย ก็มีเปอร์เซ็นต์สูงที่ว่าอาจจะมีการกลับตัว นะครับ เพื่อที่จะมาเล่นแถวสวิงนี้เพื่อย่อต่อไป ถ้าเกิดเรามามองในความเป็นจริง ระยะเวลานะครับที่จะมาหาตัวเนี้ย อีกตั้ง เอ่อเป็น เป็นพันๆจุดเนี่ย หนึ่งศูนย์สี่มันอย่างเงี้ยเป็นพันๆจุดนะครับ อาจจะใช้เวลาประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ได้นะครับ ของเจ้าตัว DXY นะ ทีนี้เรามาดู อี ยู กันต่อ อี ยู เหมือนกันครับ Time Frame Week ก็แท่งเหมือนกัน ติดอันนี้เหมือนกัน อ่า เคลียร์ gap เรียบร้อยอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ทีนี้จุดที่เราจะหวังก็นู่นเลย <coughs> เหมือนกันครับ มันก็จะมีเจ้าตัว เอ บี ซี ดี ไปอยู่ แล้วก็จะมีตัวบังคับด้วย บังคับด้วย เส้น price pattern อ่า ตัวนี้ หัวไม่ค่อยแล่นนะวันนี้ไปไปฟิตเนสมาเลยพูดติดติดขัดขัด อ่ะ มันจะดูงงๆหน่อย ตรงนี้ แล้วตัดมาที่ time frame day คงไม่ต้องดู time frame day มันค่อนข้างที่จะละเอียดเยอะ นะครับ อ่ะ ทีนี้ต่อกัน ตอนนี้นะครับ ราคาเขา Live was removed ทำไมอ่ะ ตอนนี้นะครับ ราคาเขาได้ เอ่อ อ๋อตอนตอนขอโทษตอนที่ผมถ่ายคลิปเนี่ยครับ ผมก็ไลฟ์ใน TikTok ไปด้วย เพราะนั้นตอนนี้โดนไลฟ์รีมูฟไปไม่เป็นไร อ่ะ เดี๋ยวต่อคลิปไปเลยครับ เอาให้จบ <coughs> ทีนี้ต่อมานะฮะ ตอนนี้ราคา หลุด เจ้าตัว พี อาร์ ซี ตัวนี้ไปละ เข้ามาอยู่ในโซนของ Order Block ซึ่งก็มีแนวโน้มว่ามันอาจจะไปต่ออยู่แล้วแหละครับ โซนที่หวัง โซนที่ผมหวังล่าสุดคือโซนนี้ หวังว่ามันจะย่อนะครับ ก็ตั้งแต่โซนนี้ไป มันก็จะมี เอ บี เท่ากับ ซี ดี alternate หนึ่งหกหนึ่งจุดแปด นะครับ ผมก็จะไปหวังโซนนี้นะครับของ อี ยู ปุ๊บ มาต่อกันที่ทองคำ ซึ่งก็จริงๆ เอ บี ซี ตัวนี้มันจบไปแล้วนะครับ จบปุ๊บ เพราะงั้นเนี่ย มันก็จะมีชุดต่อไป ก็จะมาไม่มีแล้วนะ ไม่มีโซนนี้ โซนนี้ โซนนี้ไม่น่าสนใจนะครับ โซนนี้ไม่น่าสนใจ จะมาสนใจ butterfly เลยนะครับ ถูกกำหนดมา ก็เพราะนั้นเนี่ย ทองคำก็เปอร์เซ็นต์สูงที่ถึงตรงนี้ ซึ่งผมก็เข้าไปละ ก็บอกในกลุ่มไปแล้วด้วยนะครับ เพราะงั้นเนี่ย แต่แต่ผมปิดไปแล้วนะ ชน ที พี หนึ่ง ผมปิดไปใน non-farm นะ เพราะว่า เออ มันหลอดมันเล็กละทีนี้ เพราะว่าตอนแรกอ่ะมันมันวิ่ง อาร์ อาร์ ไปหนึ่งต่อสอง ผมเลยปิดครึ่ง let profit run ไปเล็กฟรีอะไรเนี้ยพอ non-farm มันมีการกระชากแล้วก็ลูดขึ้นไป ผมก็มีมุมมองว่าโอเคมันติด order block ก็มีเปอร์เซ็นต์สูงที่อาจจะกลับ ผมก็เลยปิดแล้วก็พักผ่อนนอนไป เพราะงั้นตอนนี้ออเดอร์ผมก็โล่งมือ ทีนี้ ก็รอ sell จุดนี้จุดเดียวนะครับ อ่ารอ sell จุดนี้จุดเดียว อ่าต่อมา จี ยู <coughs> ก็เป็นไปตามคิดนะครับ แต่ทีนี้อาจจะไม่มาตามเส้นนี้แล้วนะครับ เพราะว่าในสัปดาห์นี้ยังมีมุมมองว่าจะต้องไปต่อ นะครับ เพราะงั้นเนี่ย ตัวที่ต้องต้องเข้ามาเล่นเนี่ย ตรงนี้ก็จะกลายเป็น minor swing ไป ถ้าน้องเขากลับตัวมานะครับ ถ้าน้องเขากลับตัวมา โซนที่จะมองก็มีตรงนี้ อ่ะอันนี้อันนี้เป็นเฉพาะส่วนของของของโครงสร้างเฉยนะครับ ก็กลับมาแล้วก็ต้องไปต่อ <coughs> ก็ควรไปต่อ แต่ผมมีมุมมองว่าเขาจะไม่กลับนะครับ ถ้าไม่กลับก็ไปต่อ เสร็จปุ๊บเราดู เอช วัน อย่างเดียวก็ได้ ในทาง Harmonic ของ จี ยู เรามีไหม เดี๋ยวนะฮะ ปุ๊บปั๊บ ก็ถ้ามองมุมมองนี้ก็กลายเป็น เอ บี ซี ดี แล้วไปต่ออีกไกลเลย ไกลโพ้นเลยนะครับ แต่ว่า จี ยู มองเป็น อาร์ โอ เอส หมดยังไม่มีการ change ใน time frame ใหญ่ เพราะงั้นเนี่ยก็ต้องรอเขาหลุดเส้นสองเส้นนี้นะครับ อันนี้เป็น order block ตัวนี้เป็น swing high เพราะงั้นเนี่ยก็มีมุมมองสูงว่าจะไปแต่คงไม่หลุดหรอก ถ้าหลุดก็น่าจะเป็นตอนลูกผมบวชนะ อีกนานนะครับ จี ยู จบไปแล้วต่อมาเป็น ยู เจ ยู เจ ยู เจ นี้ ถ้าจะมองร่วงนะครับ ไม่ไม่มองร่วงระยะยาวนะครับ ให้ให้มองหาจังหวะเล่น อย่างตัวนี้เป็นเบรกอ่า order block ใน เอ็ม ห้า ใช่ไหมครับ เราก็ ย้อนไป ดูไม่ได้แล้วนะครับ ไกลไป ไม่ได้ไกลหรอกแต่เพียงแต่ว่าผมหาเขาไม่เจอ อืม ไกลไปนะครับ เพราะงั้นใน order block เอ็ม ห้า เขาก็ต้องกลายเป็น breaker block นี่เราจับง่ายๆเลย เพราะงั้นเนี่ยก็ไม่แน่ถ้าเกิดเขามาชนโซนนี้ นะครับ โซนที่เรากำลังคุยอยู่ ก็อาจจะมีการ เด้งมาแล้วไปต่อ ก็เข้า buy คุ้มกว่านะครับของ ยู เจ เข้า buy คุ้มกว่า ซึ่งเป็น swap บวกด้วย นะครับ ผมก็พยายามเล่น sell แหละ เพราะว่ามันติด harmonic หลายชุดของผมแล้ว แต่ผมก็ลบทิ้งไปแล้วนะครับ เพราะงั้นเนี่ย หาจังหวะเล่นตามเป็นโครงสร้างเลย ถ้าเราเล่นโครงสร้างเป็นก็เล่นโครงสร้างไปนะฮะ ต่อมาเป็น จี เจ จี เจ เขาเรื่องของ จี ดี พี จี ดี พี จี ดี พี ก็คาดการณ์เดือนต่อเดือนเนี่ยออกมาดี เพราะงั้นเนี่ย ไปต่อแล้วฮะ จี เจ ก็ไปต่อถึงแม้ว่า J ก็จะพยายามก็ไม่ใช่พยายามขึ้นดอกไปแล้วหรืออะไรไปแล้วเนี่ย ก็ตามนั้นนะครับ อ่า อี ยู ผมได้พูดไปแล้วเนาะใช่ไหม อี ยู พูดไปแล้วนะ ฮะ
น่าจะใช่
น่าจะใช่ อี ยู อี ยู อ่ะเดี๋ยวอีกรอบก็ได้กลัวลืม อ่ะผมจะไปเล็งโซนนี้นะครับ เพราะถ้าเกิดเราจับสวิงนี้ นะครับ จับสวิงนี้นี่ เปลี่ยนสีก่อน พูดแล้วมั้ง นี่แหละฮะ ปุ๊บมาถึงนี่แล้วค่อยพักตัวนะครับ พักตัว อ่าอารมณ์ประมาณนี้ โอเคครับผม คลิปนี้ประมาณนี้ใครที่อยากจะดูคู่เงินอื่นบอกได้นะคู่อื่นบอกได้เดี๋ยวผมจะทำแล้วหาคลิปให้ดูได้ แต่ถ้าอยู่ในกลุ่มก็บอกได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมพิมพ์ทำให้ดู ในกลุ่มเขาเก่งเก่งๆทั้งนั้นแหละเก่งกว่าผมอีกนะครับ เดี๋ยวมีคนพี่ๆเขาช่วยช่วยส่งให้ดูด้วย โอเคสำหรับวันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้ครับผมก็ขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ